อืม
จากแนวจากป่า เอ่อที่เป็นพื้นทรายเริ่มมาเป็นทรายผสมเลนแล้วก็เริ่มมีเลนมากขึ้นเราก็จะไปสู่พื้นที่ที่เป็นเลนอ่อน
อืม นี่ก็เริ่มเป็นโกงกางหลายหลายพัน
ครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นพันไม้ในป่าเลนอยู่เป็นไม้พุ่มแต่มันไออย่างพวกนี้ประมาณสิบสองสิบสามเมตรพวกนั้นก็ไม่ไม่สูงมากนักกิ่งน้ำก็จะไม่ไม่สูงมาก
มากขึ้น อืม
ถ้าได้ก็คือถ้ามีการพัฒนาต่อไปอนาคตเราก็เสนอเป็น เป็นหอชมพันไม้เพื่อจะดูเรือนยอดของพันไม้ที่
อื ม
ต้นไม้ไม่สูงมากนักใช่ไหมครับเราก็จะเห็นโครงสร้างของป่าแบบ
พื้นที่ป่าแปลงตรงนี้นี่พื้นที่ประมาณเท่าไหร่ฮะ
จะเห็นต้น
กี่ไร่กี่
เกือบ เป็นพันไร่นะครับแต่ตรงนี้
เป็นพันเลยใช่ไหมอ๋อฮะ
ครับเป็นพันครับ ประมาณเป็นพันไร่เลย
โอ้
เพราะที่เราดูแลประมาณเจ็ดร้อยไร่ครับ
น้ำใส
ครับ น้ำจริงๆแล้วมันมันมันใสต้องไปดูตอนน้องในโบชัวครับน้องเขานอนเล่นน้ำน้ำใส ใสมากๆแต่ต้องช่วงช่วงน้ำใหญ่ครับตั้งแต่สิบสามค่ำจนถึงน้ำสี่ค่ำครับ
อืม อืม
น้ำจะสวยใส นี่ครับป่าเส้นทางนี้ก็สร้างแต่ปีสามสิบเจ็ดโดยใช้ไม้เราไม่ให้สร้างคอนกรีตเพราะว่าการนำคอนกรีตเข้ามาทำทำเส้นทางในป่าเลนเนี่ยบางครั้งมันไปรบกวนสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กๆทั้งหลายไปเปลี่ยนแปลงโครงสร้าง
อืม
จุลินทรีย์ในดินทั้งหลายมันไม่โอเค
อืม
ก็เลยให้เขา เอ่อใช้ทำเรื่องของไม้ที่เป็นไม้เนื้อแข็งมาเป็นเป็นหลักแต่เราค่อยๆเปลี่ยนเอา ปัญหาคือไม้ไม้ผุไม้ไม้บนจะผุแล้วก็รอยที่จะผุก็คือรอยตะปูย้ำลงไปนะครับ
อืม
เพราะน้ำฝนซึมลงไปเนื้อไม้มันก็เลยผุ จริงๆแล้วไอ้ต้นไอ้ไม้ข้างล่างนี่ทนทานมากเลยตั้งแต่ปี
ครับ
สามสิบเจ็ดจนถึงทุกวันเนี่ยมีบางต้นนั่นเองที่มันเสียหายเยอะๆ
อืม
แต่สมัยก่อนก็ใช้พริกชันตาแมวนะครับตอนนี้หายากมากเลย
อือฮึ อืมฮะ
ทำเอ่อปลาไปอบแห้งก่อนแล้วก็พาอาบน้ำยาแล้วถึงจะมาใช้ที่นี่ แหม ก็จะเป็นพวกที่จะอยู่เป็นไม้เบิกนำเป็นทะเลรากเป็นแท่งดินสอ ก็จะคอยเก็บดักตะกอนเป็นด่านขุนพลด่านหน้าแล้วก็องค์กลางถึงจะรองเข้ามานะครับ
อืม
นี่องค์กลางใบใหญ่ ครับไอ้ บางฤดูกาลบางช่วงเนี่ยอย่างช่วงนี้เหมือนกันเราก็จะเอาไป ชุบแป้งทอดได้ นะครับก็เอาใบที่สามหรือใบที่สี่ของใบจากยอดลงมาใบที่ไม่ไม่แก่ไม่อ่อนเกินไปครับก็จะ
<chuckles> อืม
ชุบแป้งทอดอร่อยครับ
โกง ใบโกงกางเอาไปชุบแป้งทอดนะฮะ
ครับมีแห่งเดียวประเทศไทยครับที่เอามาชุบแป้งทอดได้คนทานที่นี่ครับ
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอฮะ
หรือผมไม่ได้สั่งให้ท่านเพราะว่าเมื่อกี้
อ
เออมันืเจ้าหน้าที่ไม่ได้ออกไปหาไว้ให้ก็เลยเดี๋ยวสงสารน้องเขาเพราะน้ำมันลงแล้ว
ม อือฮึ <laughs>
ตรงนี้เราไม่เด็ดเราไม่ให้เด็ดเราไปให้เด็ดข้างนอกหน่อยนึงเพราะว่า
ครับ
ต้นหนึ่งก็ใช้ประโยชน์ได้เยอะครับ
อืม
มีแห่งเดียวนี่นะครับใช้ ให้ได้มาแล้วได้ชิมโกงกางชุบแป้งทอด
โกงกางชุบแป้งทอด
พอตอนน้ำขึ้นที่นี่เป็นวังน้ำเกือบทั้งหมดนะครับเราก็มีกิจกรรม ถ้าปูตัวเล็กเราก็ไปซื้อจากชาวบ้านมาเพื่อจะให้นักท่องเที่ยวได้มาปล่อยเอาปูคืนสู่ป่าเลนเป็นปูดำครับ
อืม
แล้วก็ถ้าว่า จะปล่อยตัวอ่อนเล็กๆจ่ายร้อยปล่อยแสนก็คือจ่ายร้อยบาทปล่อยปูตัวไอ้ที่เป็น ไข่ที่มีการพัฒนาแล้วใช่ครับประมาณหนึ่งแสนตัว
ตัวเล็กๆอืม
แล้วก็เอา ครับก็จะมี
อืม
ใช้เรือคายักในการพาไปเที่ยวในป่าเลนตอนนี้น้ำลงก็เลย
อื มอ๋อคือถ้าน้ำขึ้นมานี่ก็คือไอ้ตัวนี้ก็ลอยขึ้นมา
ไปลดลงน้ำขึ้นสบายเลยครับตอนนี้ครับผมลอยหมดลอยทั้งหมดเลยครับเป็น
อ๋อแล้วก็พายเลาะไปตามอย่างนี้ได้
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ
ไปเป็นคลองใหญ่แล้วก็ไปดูต้นไม้หายากที่นี่
ฮะ
เอ่อเอ็นเจไลซิสรุ่นเรียเอ่อสมัยใบพายครับก็จะเป็น
อืม
เอ่อจะเป็นพันไม้หายากของป่าชายเลนทั้งภูเก็ตเนี่ยมีไม่ถึงสามสิบต้นแล้วผมว่านะครับก็
อืม
มีเฉพาะที่นี่แห่งเดียวด้วย ที่อื่นเท่าที่สัม
อืม
สัมสัมภาษณ์ชาวบ้านดูยังไม่เคยเห็นที่อื่น แต่ที่นี่เราเราเราไปนับเอาไว้คร่าวๆยังไม่สำรวจทั้งหมดร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ที่เจอเกือบสามสิบต้น
อืม
ครับอันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่จะ